สิ้นสุดการรอคอยนะครับในที่สุด Neta X นะครับเปิดตัวอย่างเป็นทางการพร้อมประกาศราคานะครับ ซึ่งถือว่าน่าสนใจมากนะครับ หลังจากที่ผมไปทดสอบมานะครับถือว่าเป็นรถยนต์ที่ น่าสนใจนะครับ วันนี้ประกาศราคานะครับ ก็ สมกับที่เราลุ้นกันนะครับ สำหรับ Neta X คันนี้ เดี๋ยวเราไปติดตามรายละเอียดของการเปิดตัว แล้วก็บรรยากาศนะครับ ว่าจะคึกคักขนาดไหน
การออกแบบทุกจุดนะครับของ Neta X นะครับถูกคิดมาเป็นอย่างดีนะครับเพื่อตอบสนองนะครับต่อการใช้งานไม่ว่าจะเป็นการใช้งานแบบครอบครัวนะครับหรือผู้ที่ชื่นชอบการเดินทางไกลหรือว่าคู่รักเนี่ยอย่างครบครันเลย โดยที่นะครับอันนี้เราจะมีการลองไป survey มาดูกับความต้องการนะครับของผู้ต้องการใช้รถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทย พบว่าเราต้องการสมรรถนะนะครับ ที่ทันใจนะครับ แต่ต้องมีความนุ่มนวลเราต้องการความปลอดภัยที่ล้ำสมัยเอานะครับถึง 2,770 มิลลิเมตรเลยทำให้นะครับพื้นที่ในห้องโดยสารเนี่ยมีความกว้างนะครับเหมาะกับทุกสมาชิกในครอบครัว และสำหรับโครงสร้างตัวถังนะครับ Neta X เขามีความ ปลอดภัยมากๆนะครับ ด้วยการใช้เหล็กนะครับ High Tensile Steel นะครับถึง 75%ของตัวถังนะครับเรียกได้ว่าเดินทางแบบปลอดภัยมั่นใจกันเลยทีเดียว Neta X นะครับเรามีทั้งหมด 3 สีนะครับ ภายนอกให้เลือกสรรกันนะครับ สีแรกครับกับสีดำนะครับ Onyx Black สีที่ 2 ครับสี Pearl White และสีสุดท้ายนะครับ สีฟ้า Glacier Blue เมื่อกี้นะครับเป็นไปกันที่การออกแบบต่อมาครับกับเรื่องของสมรรถนะนะครับ เชื่อว่าทุกท่านนะครับต้องประทับใจสมรรถนะของ Neta X อย่างแน่นอน เพราะว่า Neta X นะครับเราใช้มอเตอร์เดี่ยวนะครับที่จัดวางไว้อยู่ด้านหน้านะครับให้แรงม้านะครับที่ทรงพลังครับถึง 163 แรงม้าเลย และให้แรงบิดนะครับสูงถึง 210 นิวตันเมตรทำให้นะครับเราได้อัตราเร่งนะครับที่ทันใจ 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยสามารถทำได้ต่ำกว่า 10 วิก็คือ 9.5 วิเลยทีเดียวนะครับไม่เพียงเท่านั้นนะครับสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการเดินทางนะครับ การขับขี่ก็มีความจำเป็น เราสามารถนะครับเปลี่ยนโหมดการขับขี่ได้ถึง 3 รูปแบบตามสไตล์ของผู้ที่ชื่นชอบการเดินทาง ไม่ว่าต้องการเดินทางแบบสบายๆ ผมก็แนะนำเป็นโหมด Comfort หรือสไตล์สปอร์ตผมก็มีโหมดสปอร์ตรองรับครับ มาต่อกันอีกหนึ่งจุดครับที่ผมคิดว่าทุกท่านนะครับวันนี้ให้ความสนใจกันเป็นพิเศษยังไม่ใช่ราคานะครับ แต่เป็นนะครับระยะทางการขับขี่ด้วยไฟฟ้าครับระยะทางการขับขี่ด้วยไฟฟ้าของ Neta นะครับให้ ระยะทางที่ไกลนะครับถึง 480 กิโลเมตรต่อการชาร์จเพียง 1 ครั้งเท่านั้น ผ่านนะครับแบตเตอรี่ที่มีความใหญ่ถึง 62 กิโลวัตต์ชั่วโมง และ 62 กิโลวัตต์ชั่วโมงนี้นะครับมีความพิเศษตรงที่เรานะครับมีมาตรฐานการกันน้ำกันฝุ่นในระดับที่สูงมากๆเลยคือ IP68 และวันนี้เองนะครับเรามีการจัดแสดงอยู่ข้างหน้านะครับ เชื่อว่าหลายๆท่านอาจจะได้เห็นกันแล้วนะครับ ทดสอบนะครับคุณภาพมาตรฐานของแบตเตอรี่เราอย่างมั่นใจ และที่ขาดไม่ได้นะครับสำหรับรถไฟฟ้าในยุคปัจจุบันนะครับ ก็คือระบบ V2L นะครับ ที่จะเพิ่มอรรถประโยชน์ในการใช้งานนะครับ ให้กับรถไฟฟ้าอย่างครบครัน เราสามารถนะครับจ่ายไฟนะครับจากตัวรถไปสู่อุปกรณ์ไฟฟ้าด้านนอกได้ และพิเศษมากกว่านั้นนะครับ ก็คือ Neta X นะครับ เราสามารถจ่ายกำลังไฟได้สูงมากๆนะครับ ถึง 3.3 กิโลวัตต์เลย 3.3 กิโลวัตต์เนี่ยเราสามารถรองรับนะครับ อุปกรณ์ที่หลากหลายนะครับ วิทยุนะครับ การต้มน้ำนะครับ เตาย่างนะครับ สามารถทำงานได้พร้อมๆกันนะครับ แล้วก็ใครที่ชื่นชอบการไปแคมปิ้งนะครับ ผมก็ขอแนะนำฟังก์ชันนี้นะครับ หรือว่าครอบครัวใดนะครับ ที่ต้องไปทำกิจกรรม ภายนอกบ่อยๆนะครับ ก็ขอแนะนำเป็น Neta X เช่นกันครับ และเมื่อเราต้องเดินทางนะครับ เราก็ต้องมีช่วงล่างที่นุ่มสบาย Neta X นะครับ ของเราใช้แพลตฟอร์ม Mira Professional Platform ครับ ที่เราดีไซน์นะครับลำดับด้านหน้านะครับ และหลังเนี่ยให้มีความสมดุลทำให้เกิดการเป็นการขับขี่ที่เป็นธรรมชาติ ผสานกับช่วงล่างครับที่เป็นแบบแยกอิสระครับ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยนะครับทำให้การขับขี่เนี่ยเป็นไปได้อย่างมั่นใจและนุ่มนวลเหมาะกับการทั้งขับในเมืองนะครับ หรือว่าออกต่างจังหวัดนะครับ และวันนี้นะครับ Neta X นะครับ เราเปิดตัวภายใต้คอนเซ็ปต์นะครับ ก็คือ Intelligent Space for Every Moment นะครับ เติมเต็มทุกโมเมนต์นะครับ กับนิยามใหม่แห่งความกว้างนะครับ ผ่าน 4 จุดขายหลักนะครับ ที่ยอดเยี่ยมด้วยกันนะครับ จะเป็นตามนี้เลยนะครับ 4 จุดขายหลักด้านหลัง อย่างแรกนะครับ ก็คือห้องโดยสารนะครับ มีความกว้างขวางนะครับ อบอุ่นแล้วก็ทันสมัย เรียกได้ว่าเหมือนกับห้องนั่งเล่นเคลื่อนที่นะครับ ไปกับเราตลอดเส้นทางเลย โดยที่พื้นที่ในห้องโดยสารนะครับ ในแต่ละที่เนี่ยเราออกแบบให้มีความโอบกระชับนะครับทำให้ทุกพื้นที่ลงตัวกับผู้ใช้งานกับสมาชิกทุกคนในบ้านนะครับ โดยเฉพาะที่นั่งด้านหลังอันนี้เป็น signature มากๆเลย เพราะว่าที่นั่งด้านหลังของเรานะครับ มีพื้นที่วางขาที่กว้าง แล้วก็มีพื้นที่เหนือศีรษะนะครับที่โอโถงทำให้ถูกใจแน่นอนเลยสำหรับคนที่นั่งข้างหลัง ไม่ว่าจะเป็นคุณลูกนะครับ คุณภรรยาหรือท่านญาติผู้ใหญ่นะครับ ถูกใจการนั่งหลังของ Neta X แน่นอน แต่ว่าสำหรับผู้นั่งด้านหน้าครับ ไม่ต้องน้อยใจไปนะครับ เพราะว่าเราก็มีเทคโนโลยีจัดเต็มมากๆเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นนะครับเบาะนะครับคู่หน้าที่ปรับแบบไฟฟ้า 6 ทิศทางนะครับ และตำแหน่งคนขับครับมาพร้อมกับ memory ถึง2ตำแหน่งในการจดจำและมาพร้อมกับชาร์จที่ชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สาย และช่องเสียบ USB แบบ Type C นะครับ ที่ความพิเศษอยู่ตรงนี้ก็คือ USB-C ของเรานะครับ สามารถจ่ายไฟได้ด้วยกำลังที่สูงถึง 60 วัตต์เลยทีเดียว ใครเคยทำงานบนรถบ้างครับ คันนี้นะครับสามารถชาร์จคอมพิวเตอร์ที่เป็นโน้ตบุ๊กได้เลยนะครับ เราสามารถใช้งานได้อย่างสบายๆใน Neta X เลยครับ และกิมมิคเล็กๆน้อยๆนะครับใน Neta X ที่ผมคิดว่ามีความจำเป็นกับคนไทยมากๆ ก็คือช่องเก็บของครับ ช่องเก็บของของ Neta X นะครับ มีทั้งหมด 24 ช่องเก็บของ เรียกได้ว่าทุกที่ทุกที่นั่งครับ เอื้อมไปนะฮะ เอื้อมไปนะครับ จะมีที่เก็บของให้แต่ละคนแน่นอนครับผม และความโอโถงนะครับ ไม่เพียงเท่านั้นนะครับ โอโถงยิ่งขึ้นนะครับ ด้วยหลังคากระจกพาโนรามานะครับ ที่เราจัดมาเป็นมาตรฐานนะครับ ในทุกเกรดรุ่นเลย ใครชอบ hang out นะครับ ดูดาวชิลๆ เรียกได้ว่าคันนี้ตอบโจทย์ลงตัวโรแมนติกแน่นอน และท่านใดที่ชื่นชอบนะครับ การช้อปปิ้งซื้อของเยอะๆนะครับ ผมก็มีสิ่งที่ทุกท่านต้องรักก็คือ ด้านหลังครับ พื้นที่ด้านหลังเราสามารถเก็บของนะครับ ได้มากนะครับ จุใจถึง 508 ลิตรนะครับ และนี่คือยังไม่พับนะครับ ถ้าพับแล้วนี่เก็บได้อย่างเยอะเลยนะครับ 1,300 กว่าลิตรนะครับ และนอกจากห้องโดยสารของเรา ยังมีฟังก์ชันมากมายเนี่ย เรายังมีสีนะครับ ภายในห้องโดยสารให้เลือกทั้งหมด 2 สีด้วยกันนะครับ ก็คือในรุ่น Comfort นะครับ จะเป็นสี Prestige Black นะครับ และในรุ่น Smart จะเป็นสี Elegant Brown เมื่อกี้ ไปกันต่อกับแค่ 1 จุดขายนะครับ มาต่อกันที่จุดขายอันดับที่ 2 นะครับ ก็คือเรื่องของความปลอดภัยนะครับ Neta X นะครับ ปลอดภัยยิ่งกว่านะครับ ด้วยระบบความปลอดภัยอัจฉริยะนะครับ Neta X นะครับ เรามีระบบความปลอดภัยที่เรียกว่า ADAS Level 2 นะครับ ที่จะทำงานเปรียบเสมือนเพื่อนร่วมทางของเราที่คอยสอดส่องดูแลเอาใจใส่นะครับ ว่าเส้นทางไหนปลอดภัยสำหรับเรา และทำการแจ้งเตือนให้ผู้ใช้งาน ระบบนี้ทำงานด้วยความแม่นยำนะครับ เพราะว่าเรามีเซ็นเซอร์แล้วก็เรดาร์เนี่ยรอบคันเลยถึง 11 จุดนะครับ และเมื่อไรก็ตามที่เราต้องเดินทางไกลนะครับ หรือเปลี่ยนเลน หรือต้องการคงความเร็วให้คงที่ ระบบนี้นะครับจะเข้ามาช่วยนะครับ เป็นเพื่อนคอยบอกทางให้เรา ไม่เพียงเท่านั้นนะครับ ระบบนะครับ พวกกล้องรอบคันนะครับ และระบบถุงลมนิรภัยเนี่ยมีให้ถึง 6 ตำแหน่งที่เรานะครับติดตั้งนะครับมาเป็นมาตรฐานในทุกรุ่นย่อย เสริมความมั่นใจในตลอดการเดินทางได้อีกเช่นกัน และเมื่อสักครู่นะครับ ความปลอดภัยอาจจะประทับใจกันไปแล้ว แต่มาต่อที่จุดขายที่ 3 นะครับ กับเพื่อนร่วมทางของ Neta X เป็นเพื่อนร่วมทางที่ชาญฉลาดครับ เรามีระบบนะครับที่สามารถตอบรับกับความต้องการของผู้ใช้งานได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ โดดเด่นนะครับ ครั้งแรกเลยที่เข้ามาใน Neta X นะครับ เราจะเห็นหน้าจอนะครับขนาด 15.6 นิ้วครับ ที่มีความบางนะครับ ออกแบบมาให้มีความโมเดิร์นบางนะครับ แล้วก็ให้สีที่คมชัด และจัดอยู่ในตำแหน่งนะครับ ที่สามารถเข้าถึงการใช้งานได้อย่างง่ายดาย ไม่เพียงเท่านั้นนะครับ หน้าจอนี้เองก็มีความพิเศษนะครับ เพราะว่ามาพร้อมกับฟังก์ชันที่เราสามารถแสดงผลหน้าจอได้2ฝั่งพร้อมๆกัน หมายความว่าเราสามารถดูหน้าจอนะครับ พวกระบบนำทางนะครับ หรือว่าระบบความบันเทิงเนี่ยได้พร้อมกันเลยทีเดียว และท่านใดนะครับที่ชื่นชอบกันนะครับ customize นะครับ ตัวหน้าจอคันนี้นะครับ สามารถ customize หน้าจอได้ โดยการที่เราสามารถเลือกฟังก์ชันนะครับ หรือว่าเลือก อุปกรณ์ต่างๆ ที่เราใช้งานบ่อยๆเนี่ยนะครับ ลากลงมานะครับ เซฟไว้ในช่อง Favorite Bar นะครับ เพื่อทำให้ตอบโจทย์กับการใช้งานของแต่ละคนนะครับ ได้เป็นอย่างดี เพิ่มเติมนะครับสำหรับผู้ที่ชื่นชอบเทคโนโลยีที่แบบล้ำสมัยขึ้นไปอีกในการสั่งงาน Neta X นะครับ เรามาพร้อมกับตัวระบบ Voice Control แล้วก็ App Control ด้วยเช่นกัน และไม่เพียงเท่านั้นนะครับ เรายังมาพร้อมกับการอัปเดตซอฟต์แวร์แบบ OTA นะครับ ที่ทุกท่านเนี่ยไม่จำเป็นต้องนำรถเข้าศูนย์บริการนะครับ เพื่อไปอัปเดตเฟิร์มแวร์หรือซอฟต์แวร์อีกต่อไป เรียกได้ว่าสะดวกสบายมากๆเลยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของซอฟต์แวร์ ผมขอแนะนำนะครับในเรื่องของฟังก์ชันเพิ่มเติมเบื้องต้นนะครับ ที่เราสามารถใช้ควบคุมนะครับ ผ่าน Voice Control และ App Control ได้ ยกตัวอย่างเช่น การเปิดฝาท้ายไฟฟ้านะครับ การเปิดกระจกเพื่อระบายอากาศ หรือว่าการเปิดระบบปรับอากาศภายในห้องโดยสารนะครับ สามารถทำได้ผ่านเทคโนโลยีการสั่งงานอัจฉริยะครับ และจุดขายสุดท้ายนะครับ ก็คือความพรีเมียมเหนือระดับในห้องโดยสารครับ Neta X นะครับ เราใช้วัสดุบุนิ่มนะครับ ถึง 80% ของห้องโดยสารเลย และในส่วนของที่เรามีการสัมผัสบ่อยๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอนโซลด้านหน้านะครับ พื้นที่วางแขนนะครับ หรือว่าเบาะนั่งของเราเนี่ยใช้วัสดุบุนิ่ม 100% นะครับ เรียกได้ว่าทั้งคันเนี่ยพรีเมียมมากๆ และในจุดต่างๆของเราในการออกแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประตูจับนะครับ เราออกแบบมาให้ถูกหลักตามหลักสรีรศาสตร์นะครับ เสริมความพรีเมียมลงตัวให้กับห้องโดยสาร และผมเชื่อว่านะครับ จุดขายเหล่านี้ที่ผมได้กล่าวมานะครับ จะเป็นจุดขายที่ทำให้ทุกท่านนะครับทำให้คนไทยทุกคนประทับใจอย่างแน่นอน และสุดท้ายนี้นะครับสำหรับท่านใดนะครับที่ชื่นชอบนะครับรถไฟฟ้า SUV กำลังมองหาสักคันหนึ่งอยู่นะครับอาร์มขอแนะนำนะครับ Neta X นะครับไว้ในดวงใจของคนทุกคนเลย เพราะว่านอกเหนือจากทุกท่านเนี่ยจะได้รถ SUV ขนาดใหญ่แล้ว ท่านยังได้นวัตกรรมที่เป็นนวัตกรรมที่ทันสมัย และโดยในทางอ้อมนะครับ เรายังสามารถนะครับช่วยโลกโดยการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับได้อีกทางหนึ่ง และเมื่อเปรียบเทียบกับรถสันดาปนะครับ Neta X นะครับสามารถให้ในเรื่องของค่า maintenance นะครับ ค่าซ่อมบำรุงที่ต่ำกว่า และค่าใช้จ่ายในการเดินทางนะครับที่ถูกกว่าอย่างเห็นได้ชัดครับ และทั้งหมดนะครับที่กล่าวไปคือนะครับ Neta X นะครับรถยนต์ไฟฟ้า SUV ของ Neta นะครับที่จะมาเติมเต็มโมเมนต์ของทุกท่านนะครับอย่างลงตัว ต่อไปผมขอเชิญทุกท่านนะครับ พบกับวิดีโอเปิดตัวของ Neta X ครับ ขอบคุณครับ
เปิดเพลง เติมเต็มทุกโมเมนต์กับมิติใหม่แห่งความกว้าง Neta X
และนี่คือ Neta X รถยนต์พลังงานไฟฟ้า SUV ใหม่ล่าสุดจาก Neta ค่ะ สวยขนาดนี้นะคะ สมรรถนะดีขนาดนี้ เชื่อว่าตอนนี้ทุกท่านอยากทราบแล้วใช่ไหมคะว่า ราคาของ Neta X จะเป็นที่เท่าไหร่ ในโอกาสนี้ดิฉันขอเรียนเชิญขึ้นมาบนเวทีอีกครั้งหนึ่งนะคะ General Manager of Neta Auto Thailand ค่ะ Mr. Shu กังจื้อนะคะ และขอเรียนเชิญคุณเจษดินถวันศักดิ์วุฒิค่ะ ตัวแทนผู้จำหน่ายรถยนต์พลังงานไฟฟ้า Neta ค่ะ
Okay.
Ladies and gentlemen, with support from government, media friend, partnership, dealership, all customers together. Are you ready? Will be 7,999 Taipei.
I'm sure, of course, this price is a high smart vision price. We have a lot of trade. I'd like to invite my partner, Kun Bin, to announce the comfortable vision price.
Thank you so much คุณเควิน
Please. Yeah.
วันนี้เชื่อว่าราคาที่กำลังจะประกาศไปเนี่ยเป็นราคาที่ผมเชื่อว่าผู้แทนจำหน่ายทุกท่านจะต้องมีความสุขมากๆนะครับ และที่สำคัญคือเป็นราคาที่จะสร้างความคุ้มค่าให้กับคนไทยทั้งประเทศนะครับ ขออนุญาตประกาศราคาอย่างเป็นทางการ Neta X รุ่น 401 Comfort ราคา 739,000 บาท
Of course, I try to invite my customer, Kun Ploy, on stage, announce the offer for promotion. Welcome.